ครับผมถุงละ30ครับ2 ถุง50
ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
แป๊บนึงนะ ตอนตังแป๊บนึง
ภาพเก็บเวลา
หยิบเลย ครับ
เพราะมันตรงมันกระทบกระทบไปมันออกระทวยไป
ไม่มีไม่มา
เขาที่เขาเรื่องหอ ไว้ในงานมันดัง
ผมกดเข้ามาขายดี
โอ้ดีนะผมเยียบ น่าจะไปขายเช้ามั้ง
เขาคงสีคำเขาคงสียองคงของอ่อนยอแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดเขาบ่อยากภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สัตว์วันเอาบุญเอวเธอสับไปถึงสวรรค์ชั้นใดเอิ้นไอในเด้อยามเธอมีแหงคืนกอดอายในเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนกอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแหง เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบาเหมือนหน้าตาบ่รอบ่ต้องเข้าวังแต่น้องมันแค่บางบางเขากล้วยเลยกลับมาแกง เอิ้นอายบ่หน้าตาบ่บางบางหลังบ่ใหญ่บ่มีหยังให้เราใจเจ้าเบาผู้เขามาแต่ง แรงนี่ล่ะเขาเปิดจากทำการแสดง ตับจะสอดแจ้งที่เราแต่งสบายใจ แต่มีแห้งแต่มีก็ลืมไปได้ สวรรค์ลำไหลเอิ้นอายในเด้อยามเธอมีแหงคืนออดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนออดหัวเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เธอซื้ออ้ายเบาๆแม่เด้อยามเธอมีแหง เมื่อก่อนทำงานบริษัทก็มีเวลาว่างหาเพื่อนพอกลับมาอยู่บ้านคิดถึงก็เวลาครับ คิดถึงเหมือนเดิมจ้าขอให้มีความสุขในการทำงานนะจ๊ะน้องโกโจ้ พักสเตทบ้านเราไม่มีแล้วค่ะมีเวลาเป็นตัวเองนะจ๊ะ คิดฮอดอ้ายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดผัวเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นคืออ้ายเบาๆ แม่เด้อยามเธอมีแหง เจ้าเบาหน้าหน้าตาพอรอบัตรตั้งโลวังแต่น้องมันแค่บางบางเขาสวยเหมือนน้องเคยแกว่ง ไอ้บ่หน้าหน้าตาบ่พาตันลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เล่าใจเจ้าเบ้าเอิ้นเขามาแต่ง แรงที่ตาก็เกิดจากทำการแสดงกินส้มตำจนตอดแจ้งคิดถึงตั้งแต่แรงใจ แสบที่มีแห้งแสบที่มีอย่าลืมไปใจเลยแต่ว่าเธอลำใจไอ้เธอยามเธอมีแห้งคิดฮอดอ้ายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา
130
ให้คิดฮอดผัวเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นอ้ายเบาๆแม่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นซื้ออ้ายเบาๆแม่เด้อยามเธอมีแหง
ถุงละ30ครับสองถุง50ได้ครับผม
ครับ ได้กับข้าวครบหรือยังครับ ลองเลือกดูนะครับ ลองเลือกดู สินค้าเยอะอยู่
ขอบคุณครับผม
ครับกับข้าวก็เยอะ
สวัสดีครับพี่อิน
ครับแวะไปดูเสื้อผ้าครับ ที่นอนหมอนมุ้งเสื่อต่างๆก็มี ครับรองเท้า ราคาไม่แพง อุปกรณ์โทรศัพท์เคสโทรศัพท์นะครับจะติดฟิล์มโทรศัพท์ก็ ใช้บริการได้
สวัสดีทุกท่านนะครับ Hi everyone.
เสื้อผ้าสวยๆราคาไม่แพงครับเสื้อผ้าขายกันถูก กับข้าวเยอะครับกับข้าวเยอะน้ำแกงก็มาครบเลย
โอ้ยน้ำลายไหล
ขนมหวานมีนะครับ กุ้งเผาก็มีกุ้งเผา
คืนนี้จัดชุดใหญ่นะครับคืน
ครับ กุ้งเผาซอย 1ครับที่ร้านอาหารทะเลนะครับวันนี้ก็
นี้จะกินเหล้าร้องเพลงนะครับที่บ้าน
มีกุ้งเผาบริการลูกค้าครับ
ไม่ร้องหลายวันนะวันนี้จะกินเหล้าร้องเพลงหน่อย
ผักสดก็เยอะครับผักสด หมูสดไก่สดครับอาหารทะเลกุ้งสด ปลาหมึกสดครับปลาหมึกกล้วยปลาหมึกกระดองหนวดปลาหมึกเนื้อปลาหมึก ปูมาครับ ปลาทูสด หอยลายก็มีครับเลือกกันเลยเลือกกันเลย
จังหวัดลพบุรีครับผมพี่ปีใหม่จังหวัดลพบุรีนะครับ
กับข้าวเยอะอยู่ครับเลือกเลย
อำเภอโคกสำโรงครับ
มี3 วันนะครับ ตลาดนัดเคแลนด์ครับวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์3 วันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาจับจ่าย
สวัสดีครับพี่แตนนี่
สินค้ากันได้ ทั้ง3 วันเลย
สาลิกาไร้ลังจัดไปคืนนี้
มะนาวมีนะครับมะนาวนะครับ หามะนาวไม่ได้ก็รอไปขวามือครับ
คืนนี้ต้องร้องเพลงหาค่าเหล้าซะหน่อยแล้ว
ซอย 3ก็ไปขวามือเลย
ต้องร้องเพลงหาค่าเหล้าหน่อยแล้วคืนนี้
ไปทางร้านไก่กรอบนะครับไปทางร้านอาหารทะเลสดปลาสด ไข่เป็ดไข่ไก่มีครบเลย ไข่เป็ด AP Farm ก็มาวันนี้ก็มีไข่แฝดมาด้วยเหมือนเดิม อยู่ซอย 3นะครับไข่เป็ด ของฟาร์ม AP Farm ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูนะครับว่า คนที่บางมดจะตอบถูกกันอีกไหมครับพรุ่งนี้นะ บางมดนี่ตอบก็ถูกจริงจริง
คุณหนูคุณน้องก็สนุกได้เลยยาวๆครับ เล่นให้คุ้มเล่นให้คุ้มครับ
เดี๋ยววันหลังต้องตรวจสอบนะครับเอาเครื่องคิดเลขอะไรมากดหรือเปล่าต้องตรวจสอบนะ
ไม่จำกัดเวลาเล่นนานแค่ไหนก็ได้ครับ เล่นไปเลย
ก่อนเข้าบ้านผมต้องตรวจสอบแล้ว
จนกว่าเขาจะเก็บนั่นแหละเล่นไปยาวๆเลย
ไม่ถูกใครก็พี่แมวไม่ก็พี่แตนนะถูกกันอยู่สองคน ไม่แบ่งให้คนอื่นบ้างเลย
เบเกอรี่อยู่ซอย 3นะครับขนมปังขนมเค้ก ปลาทูนึ่งก็มีปลาทูนึ่ง
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เตรียมตัวนะครับพรุ่งนี้หลังบ้านเจอกันนะครับพรุ่งนี้
เมี่ยงปลาเผาก็อยู่ซอย1ครับต้มเนื้ออยู่ซอย1ก็มี ผัดเนื้อด้วยวันนี้ เมี่ยงปลาเผา ครับ ต้มยำขาหมูครับอยู่ใกล้ๆกันนะต้มยำขาหมูต้มซุปเปอร์
ถ้าโดนทั้งโต๊ดโดนทั้งตรงสองเด้งเลยนะครับ
ต้มเล้งครับ มีขาหมูทอดกล่องละ30ขาหมูทอด ครับแล้วก็มีผัดครับ
พรุ่งนี้มากันเยอะๆนะครับพรุ่งนี้
ผัดมาม่า ผัดมักกะโรนี 20บาท
แรกเลยครับพรุ่งนี้เราบ้านเรา
กล่องละ 20
คึกคืนนะฮะตอนเช้าๆนี่เดี๋ยวน้ำไม่
ร้านผักก็มีเยอะ
ผม
ไก่ต้มน้ำตาล มาติดกับร้านไข่ไก่ ครับ มาทางร้านโกปัญญากิครับขนมครกญี่ปุ่น
ใครอยากไปเจอบรรยากาศสนุกสนานก็ไปบ้านเราตอน8 โมงนะฮะ
ก็อยู่ตรงนี้
8 โมงเป็นต้นไป8 โมงครึ่ง
คอนด็อกชีสก็มีนะครับมีให้เลือกเยอะเลยคอนด็อกชีสยืดหรือว่าจะเป็นชีสล้วนก็ได้ ครับเข้าไปเลือกได้เข้าไปเลือกได้ ไก่ทอดมีนะไก่ทอดร้านเกมเยอะครับยังอยู่ครับ
แม่กันก็ธรรมดา จนเราคอยใจ สิบอกเอาไหนโอเคแม่คอยสูงกลางงอจนบุญล่างตอนใด น้ำตูมันจะเติ้งใจไทยแอบลงในใจ ว่าใส่ใบอีสา จนจากสิไปเท่านี้และไว้ตั้งโดนเป็นปีและเศษอาศัย ใส่อาหารเมนูคือบอกเทโอบอกมาริโอเอแก่ทาน รีบล้างถ้วยล้างจานใส่อาหาร บัดเดียวนี้ ที่ซื้อให้หามขายสปอยายอันนี้คือจงดีดีใส่แต่ล้าง
เลือกกันเลยนะครับพี่
คนกำลังสินอนอุตส่าห์ตาป่วยยังไงมาล้างถ้วยโทษให้หมอ คุณแม่ ตั้งแต่อุ้มท้องเจ้า บ่เคยจะมอง ก่อน น้ำดูแล ให้ล้างจานเจ้าคือที่ข้าง
ครับผม
ทาง
นี่30 บาทครับ2 ถุง50ได้ครับพี่
ลูก
เอากี่ถุงดีครับชิมก่อนก็ได้นะฮะ ชิมก่อนได้เลยครับ ถุงเดียวนะครับ30 บาทครับผม
แต่ไปตั้งรถ
ได้ครับได้ครับพี่ขอบคุณครับ เลือกกันเลยนะครับเลือกกันเลย
บัดเดียวนี้ ที่ซื้อให้หามขายสปอยายอันนี้ก็จงดีดีใส่แต่ลาง คนกำลังสินอนอุตส่าห์ตาป่วยยังให้มาล้างถ้วย โทษให้น้อง จักสิอยู่ได้ฮอดมือใด ไม้แก่ไก่ตา เหลือใจ ไม่ใส่ยา พอเห็นลงแม่เจ้าของแก่คุณแม่ที่ฟ้า ด้วยสิไปกันไกล มันบ่ลำบาก ทาง
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ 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 กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ
ซื้อให้หามอายสปอยอายอันนี้คือจงดีดีใส่แต่ลาง
กับข้าวอย่างเดียว 30 ของยาง 50 เลิกก่อนนะคะ กับข้าวอย่างเดียว30 ของยาง 50เลิกก่อนนะคะ
ผมกำลังนอนสารภาพป่วยให้
กับข้าวอย่างเดียว 30ของยาง 50เลิกก่อนนะคะ
มันลางป่วยโทษแต่น้อง
กับข้าวอย่างเดียว 30ของยาง50 เลิกก่อนนะคะ
แม่ จักสิอยู่ ในหอดมือ
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง 50เลิกก่อนนะคะ
ไม้แก่ไก่ตา เหลือใจ
กับข้าวอย่างเดียว30 ของยาง 50เลิกก่อนนะคะ
ใส ใส่ ยา พอเห็นลงแม่
กับข้าวอย่างเดียว 30 ของยาง 50 เลิกก่อนนะคะ
เจ้าของบ่แอ แม่ ที่ฟ้า ด้วยสิไปกันไหล
กับข้าวอย่างเดียว 30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ
มันบ่ลำบากทางให้แม
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ
่
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง 50 เลิกก่อนนะคะ
เขาเป็นยัง
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ
เจ้า
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ
สวัสดี
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง 50 เลิกก่อนนะคะ
เราไป ไหนแล้ว
กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ กับข้าวอย่างเดียว 30ของยาง50เลิกก่อนนะ
ปลา หมดแล้วหมดเลยจ้า
คะ กับข้าวอย่างเดียว30 ของยาง 50เลิกก่อนนะคะ
แล้วแล้ว เหนื่อยไหม
กับข้าวอย่างเดียว 30ของยาง 50เลิกก่อนนะคะ
มีพี่เป็น
กับข้าวอย่างเดียว 30 ของยาง 50 เลิกก่อนนะคะ
สาวดีเลยคะ นี่ใช้เดี่ยวใช่ไหม
กับข้าวอย่างเดียว 30ของยาง50เลิกก่อนนะคะ กับข้าวอย่างเดียว30ของยาง50เลิกก่อนนะคะกับข้าวอย่างเดียว 30ของยา
เราไปฝาก
ออกอะไรอ่ะ
เก้า
ข้างบน
นะ
ข้างบนออกเลย
ไม่รู้อ่ะจ่ายค่าหวย
280
เก้าออกอะไรก็ไม่รู้
แล้วโทรศัพท์มีโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์ใช้หมดเลย
ไม่เป็นไร
เปิด YouTube เปิด YouTube
นะ
เปิด YouTube ดูว่าออกอะไร
กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50เลือกก่อนนะคะ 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 กับข้าวอย่างเดียว30ของ
120 103
เลือกก่อนนะคะ กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50เลือกก่อนนะคะ
120 103
กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50เลือกก่อนนะคะ
อร่อยคนละแบบครับ
กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50เลือกก่อนนะคะ
127กับ15
ข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง
127
เลือกก่อนนะคะ
อืม
ก็ถูก
กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50เลือกก่อนนะคะ
15
เอาอะไร
กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50เลือกก่อนนะคะ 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 กับข้าวอย่างเดียว30ของอย่าง50
หนึ่ง ได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ ไอ้เหี้ยไอ้หวยออก127ไม่ซื้อ ตังค์หมดพอดี เออ ซื้อให้พี่ติ๊กซื้อให้ตาอุ้ยแล้วก็ซื้อหวยไทย เออแล้วตังค์หมดก็เลยไม่ได้ซื้อ หวย แล้วก็ไม่ได้ดูแล้วตาอุ้ยบอกแต่ตาอุ้ยมันถูกตาอุ้ยถูก27เออติดกับเราก็ถูกกัน มันตรงเลย มันตรงเลยหวยลืม พลาดเลย ตังค์หมดไงวันนี้เลยไม่ได้ซื้อ ก็ซื้อหวยให้พี่ติ๊กแล้วก็กินนั้นแล้วก็หมดตังค์ ก็เลยเออไม่ซื้ออะไรวะไอ้เหี้ย งามไส้
เป็นนะครับ
กับข้าวอย่างเดียว30 2 อย่าง 50เลือกก่อนนะคะ หวยออกเลขผมตรงๆเลยวันนี้127ไอ้ห่าไม่ได้ซื้อ ตังค์หมดพอดี เฮ้ย โอ้ยทิ้งเงินไป10,000 กว่าบาทเลย โอ้ยเซ็งเลย หมดกันหมดกัน แทนที่จะได้ตังค์มาโถเอ้ย ไม่มีโชคจริงๆ ไม่อยากทำอะไรเลยคราวนี้ ครับผม ฮานอยออก127เลขผมซื้อ วันนี้ตังค์หมดอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ซื้อออกตรงๆเลยอ่ะ แจน เดี๋ยวจะหัวมงเสา มันไปเป็นหมื่นเลยเนี่ย โอ้ยเครียดปิดไลฟ์เว้ย